ส่วนสายมอเตอร์โชว์ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าสมาคมการค้าธุรกิจยานยนต์ ร่วมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ เตรียมความพร้อมจัดงานมอเตอร์โชว์หาดใหญ่ 2023 ยกขบวนรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์และรถยนต์ ภายใต้แนวคิด Save Energy Save Life นะคะ แล้วก็เผยว่ารถไฟฟ้า EV ตีตลาดภาคใต้ได้มากขึ้นด้วยค่ะ สมาคมการค้าธุรกิจยานยนต์ร่วมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จัดแถลงข่าวการจัดงานมอเตอร์โชว์หาดใหญ่ 2023 ภายใต้สโลแกน Save Energy Save Life ณ ห้องเทพทาโร โรงแรมบุรีศรีภูคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla เพื่อประชาสัมพันธ์ความพร้อมของการจัดงาน โดยในปีนี้ก็ประกอบไปด้วยค่ายรถยนต์ รถจักรยานยนต์ที่แจ้งความประสงค์ร่วมออกบูธในงานจำนวนมาก รวมถึงการเตรียมความพร้อมความบันเทิงที่จะสร้างสีสันกับงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
นายณรงค์ตั้งภัสสรเรืองนายกสมาคมการค้าธุรกิจยานยนต์จังหวัด songkhla เผยว่างานมอเตอร์โชว์หาดใหญ่ 2023 ครับครั้งนี้เป็นการจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 12 โดยในปีนี้เป็นปีที่พร้อมมาก เนื่องจากได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยในงานก็จะได้เห็นนวัตกรรมยานยนต์ที่หลากหลายมากขึ้นกว่าทุกปีครับมีรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าก็เริ่มตีตลาดเข้ามาภาคใต้มากขึ้น แต่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ซื้อที่มีรถคันแรกอยู่แล้ว และต้องการรถคันที่ 2 ควบคู่กับรถเชื้อเพลิง เนื่องจากสถานีและระยะเวลาของการใช้ระบบไฟฟ้าอาจจะยังไม่พร้อมมากนัก แต่คงก็ยังเป็นอีกทางเลือกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ได้รับความสนใจมากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดยานยนต์ ภายในงานก็จึงมีการจัดแสดงทั้งรถพลังงานไฟฟ้า และก็รถพลังงานเชื้อเพลิงสะอาดอย่างครบครัน ไว้รอต้อนรับลูกค้าที่กำลังมองหารถคันใหม่ครับ
มาก ประสบการณ์ก็ดีสมาชิกของสมาคมเราก็ดีทุกค่ายรถยนต์ให้ความร่วมมือดีมาก ดีมากๆเลยจนผมว่าปีถัดๆไปจะมีค่ายใหม่ๆมาเนี่ย พื้นที่ที่เราจัดงานจะไม่พอละ ก็ถือว่าเป็นงานที่คน 6 จังหวัดภาคใต้เนี่ยช่วงล่างนี้ยอมรับ แล้วเป็นงานประจำปีที่สนุกสนานมาเดินเล่นช้อปปิ้งซื้อของแล้วก็ดูรถไปด้วยนะฮะจองรถด้วยในอัตราที่ในงานนี่ราคาพิเศษ นะพิเศษจริงๆแคมเปญก็ดีโปรโมชั่นก็ดีเราก็จัดให้กันเต็มที่เลยฮะนะครับ
สำหรับงานมอเตอร์โชว์หาดใหญ่ 2023 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 มีนาคม ถึงวันที่ 2 เมษายน 2566 ณ หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น 5 และลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ ภายในงานก็จะมีการจัดโปรโมชั่นรถหลากหลายแบรนด์ดังทั้งมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์และรถยนต์ อีกทั้งยังมีกิจกรรมความบันเทิงที่จัดสรรมาให้ผู้ร่วมงานอย่างเต็มที่ เช่นการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเยาวชน 13-18 ปี การประกวด Miss Motor Show Junior อายุ 8-13 ปี การประกวด Miss Motor Show อายุ 17-28 ปี และการประกวด Motor Show Dance Team อายุ 13 ปีขึ้นไป ซึ่งทุกกิจกรรมเปิดรับสมัครแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 20 มีนาคมนี้ สนใจก็สามารถติดตามหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่ Facebook Motor Show หาดใหญ่นั่นเองค่ะ